คือไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบเวอร์ชันของเกาหลีนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะคะ ถึงแม้ว่าในเชิงของเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะ base มาเนี่ยก็คือจริงๆมาจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ที่เราเลือกมาเพราะว่ามันมีความเป็น เรื่องจริง มันเป็นความเป็นแบบเป็นมนุษย์ แล้วมันมิติของตัวละครที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าตัวละครทุกท่านในนี้เนี่ยมีความสำคัญนะคะของเรื่องทั้งนั้นเลย
อ่ะไปข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ
ค่ะข่าวนี้บอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับละครเกมรักทรยศนะคะ ก็ได้อย่างคุณอนันดา คุณแอนทองประสมแม้แต่กระทั่งแพทริเซียกู๊ดของเราเนี่ยก็มาร่วมแสดงละครเรื่องนี้บอกเลยนะคะว่าหนังแบบละครเรื่องนี้ห้ามพลาดน่าดูมากๆอ่ะเดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ
คือไม่อยากให้ไปเปรียบเทียบเวอร์ชันของเกาหลีนะคะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะนะคะ ถึงแม้ว่าในเชิงของเนื้อเรื่องนะคะ ก็จะ base มาเนี่ยก็คือจริงๆมาจากประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็เรื่องนี้ที่เราเลือกมาเพราะว่ามันมีความเป็น เรื่องจริง มันเป็นความเป็นแบบเป็นมนุษย์ แล้วมันมิติของตัวละครที่น่าสนใจมากนะคะ เพราะว่าตัวละครทุกท่านในนี้เนี่ยมีความสำคัญนะคะของเรื่องทั้งนั้นเลย แล้วก็ทุกท่านก็แสดงดีมากนะคะ เพราะจากที่ดูขนาดเราทำเองเนาะเราดูตัดต่อเรายังตื่นเต้นเลยนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแบบคนที่ดูอะค่ะ ผู้ชมที่ดูเนี่ยก็จะได้ทั้งเรื่องของความบันเทิง แล้วก็ได้เรื่องของสาระด้วยนะคะ
ก็หนักกว่าที่คิดค่ะ
เห็นวันนั้นพี่แอนบอกว่าโอ้เลยบอกว่า โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วใกล้แล้ว
คือกัดฟันเลยอ่ะกัดฟันแบบว่า10 คิวสุดท้ายนี่คือแบบว่ามันแบบหนักสุดๆอะค่ะเพราะมันยากทุกฉากค่ะ
ทางด้านอารมณ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือมันเป็นฉากที่ใช้อารมณ์ทุกฉากเลย
ก็อย่างที่คุณแพรบอกแหละค่ะจริงๆทุกๆตัวละครมีมิติคือทุกคนอาจจะเฮ้ยอยากรู้ว่าแพทจะแบบเป็นเมียน้อยแบบแซบหรือฟาดขนาดไหนแต่บอกเลยว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นเมียน้อยแบบว่าในแบบบริบทที่ทุกคนคิดอะมันค่อนข้าง based on แบบชีวิตจริงที่ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยเคลียร์ถึงจะยากถึงจะเครียดแต่ว่าก็สนุกกับมันมาตลอดเลยค่ะแล้วก็ดีใจที่ทุกคนจะได้ดูเร็วๆนี้
ก็อย่างว่ามันก็เป็น มัน คือ ผมเล่น หนังดราม่ามาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เลยแบบอาจจะมีความเตรียมพร้อมมาประมาณนึงนะ แต่ก็อย่างว่ามันก็มีหลายอย่างที่ผมว่ามันเกิดขึ้นในเซตที่แบบไม่ได้คาดคิดเหมือนกันก็เอาเป็นว่า คือถึงขั้นแบบคุณทองประสมก็มีซุดเหมือนกันนะฮะ แบบซุดแบบเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฉันไม่ไหวเดี๋ยว โอเคผมก็มีแบบนอกบทนิดหน่อยแต่ก็ อาจจะเยอะนิดหน่อย แต่ว่าไม่คือบางทีมันอารมณ์มันพาไปอะฮะแล้วก็ผมก็เห็นใจเขาอะเพราะว่าคือของเขาก็ต้องแบกอะไรเยอะมากแล้วก็ผมก็มันก็มีฉากที่แบบผมเห็นใจจริงๆอ่ะคือเขาถึงขั้นแบบ ขอแบบหยุดก่อนแป๊บหนึ่งเขาไม่ไหวอะมันคงหลายอย่าง
ตั้งแต่วันแรกเลย
คือให้เตรียมใจเลย
ให้เตรียมใจเลยว่าตอนแรกก็ แซ่บพอสมควรเลยค่ะค่ะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางทีมงานจูวีนายแบบตั้งใจมากๆนะคะแล้วก็นักแสดงทุกคนก็แสดงดีมากๆก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าต้นฉบับก็ยังชมมานะคะแล้วก็เราก็อยากให้ผู้ชมนะคะก็ช่วยสนับสนุนนะคะแล้วก็รอดูกันค่ะเร็วๆนี้แน่นอนนะคะ
โอ้น่าดูเห็นไหม
เกมรักทรยศของเรา
มันมาก
จริง
คือแต่พี่ว่าเวอร์ชั่นไทยก็คงไม่น่าจะเครียดเท่ากับเวอร์อื่นๆนะ
แต่ว่าก็อย่างที่บอกต้นฉบับก็ถือว่าชมเลยออกปากแต่ก็นะคะทุกคนค่ะเรื่องดราม่าอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้อง EP แรกก็คือต้องเตรียมใจเลย
ต้องรอดูว่าถ้าเป็นเวอร์ชันไทยจะเป็นยังไงบ้าง